สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานรุ่นใหม่จานตัวใหม่ครับผม เป็นจานสามล็อก เล่นดียังไงครับ คือเล่นได้สองอย่างเลยสี่สองเอียวได้หน้าลายได้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับผม นะครับ ถ้าเราตั้งไปอย่างนี้ก็เป็นหกหกเอียวครับผม เห็นไหมครับหกหกเอียว ตั้งข้างหลังอย่างนี้ก็ได้ ตั้งข้างหลังนี้เป็นหกหกเอียวเหมือนเดิมครับผมเนี่ย นะครับ ทีนี้ถ้าเราหมุนจานมาฝั่งนี้ครับ หมุนจานมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ สองสองห้าอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับขยับแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ สองสองห้า ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้ก็เป็น ตัวนี้สี่สองสี่สองเอียวนะครับอ่าสี่สองเอียวก่อน นะครับ ถ้าเรามาฝั่งนี้ก็จะเป็นเอียวเอียวหกครับผม เห็นไหมครับ เอียวเอียวหก ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้อีกก็จะเป็นนะครับ เป็นตัวนี้เป็น ห้าห้าสองครับผมตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือตั้งไปข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ครับผมตามลูกค้าสะดวกเลย เห็นไหมครับ ห้าห้าสองครับผม ตั้งไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับเห็นไหมครับอ่า เล่นได้ครับผม นี่คือสี่สองเอียวแล้วก็หมุนจานเอาได้ครับผมสี่สองเอียว แต่ถ้าเราสมมุติเราอยากเล่น หน้าลายสมมติหน้าลายปุ๊บอย่างนี้เราฟันตองได้เลยครับขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับตองเอียว พอขึ้นตองเอียวปุ๊บ เรามาล็อกกลางอย่างนี้เป็นตองสามครับ เห็นไหมครับ พอขึ้นตองสามอย่างนี้ครับ เราฟันไปได้ต่อเลยเป็นตองหก เห็นไหมครับ เป็นตองหก ทีนี้เราเราไม่ได้เล่นเฉพาะตอง เราไม่ได้เล่นเฉพาะตองครับสมมุติเราจะฟันงานอ่า นี่ครับ สมมติขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราจะฟันงานเป็น นะครับ เอาเป็น ผมจะฟันหลากหลายนะเอาเป็น อย่างนี้แล้วไปเอาเป็นห้าห้าสี่อย่างนี้ครับ อ่า ห้าห้าสามครับห้าห้าสามอ่า นะครับเห็นไหมพอขึ้นห้าห้าสามปุ๊บเราก็ฟันได้อีก เอาเป็น ตัวนี้ก็เอาเป็น นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เป็นฟันเป็น ตัวนี้ฟันเป็น หก เอียวห้าครับผม หกเอียวสองครับผมเออเป็นหกสองเอียวเป็นฝั่งต่ำพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ฟันได้อีกครับ พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราฟันได้อีกอ่า พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ฟันได้เลย นะครับ ฟันได้เลยทีนี้ก็เป็นฟันเป็นห้าห้าเอี่ยว ครับผมเนี่ย ห้าห้าเอี่ยว เห็นไหมครับเป็นสิบเอ็ดไฮโลไปอีก พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บอีก เราก็ฟันได้อีก ฟัน เราจะฟันเป็นตองเลยก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ฟันเป็นตองอีกรอบก็ได้ อ่าผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูฟันเป็นตอง เอาเป็นตองนี้แล้วกันครับ อ่า ตอนนี้ก็เอาเป็นตองสามครับผมเห็นไหม พอขึ้นตองนี้ปุ๊บก็ไปได้อีกครับ อันนี้คือหน้าลายนะครับ ที่ผมสอนที่แรกก็คือเป็น หน้าไอ้ สี่สองเอี่ยวอ่าตัวนี้เป็นหน้าลาย พอขึ้นตองสามปุ๊บคืออยากได้ตัวไหนเอาได้หมดเลยครับเนี่ย เนี่ยรอบๆเนี่ยครับเอาได้หมดเลย ไม่จำเป็น ต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือ เดี๋ยวผมลองลูกหนึ่งให้ดู นะครับ คือเม็ดหนึ่งเนี่ย สมมติขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เราฟันเอี่ยวได้เลย นะครับปุ๊บ พอขึ้นเอี่ยวปุ๊บเราก็ฟันฟันต่อได้อีกนะครับ อ่ะฟันห้านะครับเห็นไหม พอขึ้นห้าปุ๊บเราฟันสามได้ นะครับขึ้นสามปุ๊บเราก็ฟันได้อีก ตอนนี้ก็ฟันเป็นสองแล้วกันครับเออไปฟันเป็นห้านะครับตอนนี้ฟันเป็นห้าอ่าเห็นไหมครับ เป็น นี่ครับฟันเป็น เอ แอล นะครับ มันเป็นสองอย่างนี้ได้ครับผมถ้าเราเล่นสามลูกเราก็เอาไปประกบกันเล่นครับผมเราจะเล่นแบบไหนเล่นไปทางไหนยังไงก็ได้ได้หมด อ่ายืนได้เบรกได้ ตามตามตามที่เราคิดเลยครับเออเราอยากได้ยังไงตามที่เราคิดได้เลย สมมุติถ้ามาอย่างนี้ นะครับถ้าขึ้นเป็นสามสามเอี่ยวอย่างนี้เราสามารถฟันเป็นตองสองได้เลยครับเนี่ย ถ้าขึ้นเป็นตองสองปุ๊บอย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นไปชนกันนี้ครับเป็นตองสองได้เลย เห็นไหมครับ พอขึ้นเป็นตองสองปุ๊บ เป็นตองสองนี้ เราฟันเป็นหกสี่เอี่ยวอีกก็ได้ครับผมเออเป็นหกสี่เอี่ยวอีกได้เลย นะครับ ฟันเป็นหกสี่เอี่ยวอีกได้เลยครับ เนี่ย ฟันเป็นหกสี่เอี่ยวก็สิบเอ็ดไฮโล นะครับ พอขึ้นเป็นสิบเอ็ดไฮโลอย่างนี้ปุ๊บเราก็ฟันไปได้อีกครับผมอยากเอาตัวไหนคือเอาได้หมดเลยอ่าตอนเนี้ยจะเอาอะไรก็ตามใจสั่งเลยครับ นะครับ เห็นไหม เราก็เอามาชนกันข้างหน้าแค่นี้ครับ นะครับ เป็นตองห้า พอขึ้นตองห้าอีกปุ๊บ คือไปได้เรื่อยๆครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันถึงจะหมดคืออยากได้ตัวไหนก็เลือกเอาครับผมฟันเอาได้หมดเลยเออเนี่ย ผมก็จะไม่บอกวิธีเขย่านะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไอเดี๋ยวลูกค้าเขาจะตามอะไรอีกแต่ตามไม่ได้หรอกขนาดคนเขย่ายังงงเลยครับผมเออเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวพอใครซื้อไปเดี๋ยวผมจะมีวิธีเล่นให้แล้วก็มีคลิปสอนให้ครับผมแค่นั้นแหละ นะครับก็เป็นสี่สองเอียวเป็นหน้าลาย หลายอย่างโอ้หลายอย่างครับผมเราหมุนเล่นอย่างนี้ก็ได้หรือ หลายอย่างเลยครับผมเราก็ไปปรับไปพลิกเล่นเอาตัวนี้คือผมสอนแบบคร่าวๆครับผมอ่าตามนี้เลยครับเป็นจาน สามขั้นจานสามล็อกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับนี่เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้าครับผมช่างเมย์ไฮโลเหมือนเดิมครับผมนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ